สวัสดีจ้าสาวอีสานจ้า
สวัสดีครับ พ่อพี่น้อง มากินข้าวงานกันพี่น้องมื้อนี้ มีเมนูอาหารสิงโตนะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง
อาหารสิงโต
ลาบงัว
ลาบงัวพี่น้องลาบงัวแล้วก็จุ ซีนพี่น้องซีนงัวเนาะ
อันนี้กับผักด้วยพี่น้อง ผักพายค่ะโอ้
เมนูอาหาร สิงโตพี่น้องแนวหมักเนาะ อาหารอีสานของแซ่บอีสานพี่น้องคือลาบก้อยเนาะ หากินนำกันพี่น้องมื้อนี้มี อาหารเกิดเนาะภาษาอีสานของแก้มเนาะพี่น้องมีผักกันจองเนาะพี่น้อง
ถั่วพี่น้อง
ผักกันจองทั่วแล้วก็ ผักกาดนะพี่น้องผักกาดคุยกับลาบเนาะ แล้วก็ผักกระโดน เขาเป็นผักอย่างนี้ ผักกระโดนเนาะ
ต้นมา
ผักกระโดนพี่น้อง แต่เนี่ยหมักมาพี่น้องมามามา
มาเด้อจ้าเป็นสาวอีสานเด้อบัดนี้
กินข้าวกันพี่น้องบัน มาคุยลาบน้ำกันครับ
ติ๊บข้าวก็สิแง่ก็สะหนาอีสานละคือ
อืม ทิปเขาไงพี่น้องเนาะเอาไปใส่กระบังหนาคน บ่ได้กินดนเลยพี่น้องเอ้ยเมนูนี่ ดนดนกินเทื่อนึงเนาะพี่น้อง
หลังว่าก็แซ่บพี่น้อง
จุแก้ว ผัดพริกสดพร้อมครับ
อืม เผ็ดกินบ่ได้ ผู้ใดบ่มักคือสาวอีสานก็ขอโทษเด้อพี่น้องสาวอีสานมักจั่งซี้พี่น้อง
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อคัน บ่กิน เนื้อดิบนะพี่น้องเนาะ โอ้ กินลูกโดดหน่วยเดียวเลยกันเลย
เผ็ดแห้งอยู่
อืมขมลำพี่น้อง
อืมลมพี่น้องลม ลมแห้งค่ะ เบิ่งแต่ผมเบิดพี่น้องลมแห้งโอ้
โอ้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 กล้อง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 
พี่น้อง <laughs> ไปพี่น้องมึงเนี่ย
ล้มมาเดียว
ตาย <laughs> น้ำเก็บพี่น้องขอ <laughs> น้ำเก็บอะ ลมแห้งคุบ <laughs> จากอีสานกันหนาวโอ้
กำลังกินนี่ดีล่มมากบัดเดียวพี่น้องเอ้ยไปอ่อนหลอดเลย
โอ้ยลมแห้งค่ะพี่น้อง
มากินกินต่อกินต่อป่ะ
โอ้ <laughs> กำลังแสบๆนะพี่น้อง
มันนี่ร่มแห้งพี่น้องเอ้ย
ลมแห้งครับ ผักกาดหินนะพี่น้อง อือ
อืม
ไม่อีกเลยพี่น้อง
หัวลมออกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โดนๆกินเท่านึงก็แซ่บอ่ะ
แซ่บว่ะ
ผักกาดหินพี่น้อง ม่วนผักกาดหินกับลาบงัวเนาะ
สาวอีสานมาจุกแก้วพี่น้อง <laughs>
ลาบงัวผักอะไรจังแซ่บพี่น้องเอ้ย เป็นอย่างเนาะบ่ะ
ทั้งเผ็ดพี่น้องทั้งลม ทั้งเผ็ดทั้งลมขอโทษด้วยพี่น้องเผ็ด <laughs> แซ่บคักไอ้นุ่มเนาะ เบิดกินโดนเนาะ ลูกแก้วก็แซ่บ
ขมอำลำจังหน่อยพี่น้อง ผักพายเนาะผักกันจองเดี๋ยวขมอยู่แล้ว
ผักกาดหินก็แซ่บเลย
มีแต่ผักแซ่บๆพี่น้องมัน อืมคุยคำยังไงพี่น้องเนาะ
แนวมักจุกแก้ว อืม บ่เพียงพี่น้อง
เนื้องัวงามงามพี่น้อง งามผักเนื้องัว
ป้าเพิ่นมาครั้งละเพิ่นจุดสองอันเลยป่ะเมนุ่ม
บ่ได้กินโดนเนาะพี่น้องแซ่บครับ แก้ว แก้วบีพี่น้องเนาะ ใส่เพียสุกเลยพี่น้องเนาะ
พี่อยากต้มก่อนพี่น้อง สายสารยังกล้ากิน <laughs> ถ้าบ่ต้มบ่กล้ากินพี่น้อง
อืมลมแห้งครับ กล้องหยุดนะพี่น้อง ลมแห้ง ทั้งกินทั้งระบัง ลาบงัวใส่ใบบักนาวพร้อมพี่น้องจังหอมเนาะ ใบมะนาว
งำแฮง
กันลูกโดดอยู่กัน โอ้ยกล้องกันหมดไปอยู่มากพี่น้องเอ้ย
ว่า จับไปพี่น้อง
ไล่หูไล่ตาผู้เบิ่งอะ
ย่านจานปิว
หัวลมออกแห้งหมดพี่น้องหมดเนี่ย เออ ลมตึงๆเลย ผักของเขาลำเขาก็แซ่บนะฮะ ผักกันจอง
โอ้เผ็ดพี่น้อง
อืมเอา
อืม
น้ำมากก็จะเตรียมคุบโทรศัพท์พี่น้อง ทำแห้งหมดเลย ทางบ้านพี่น้องลบไปเนาะ
เผ็ดพี่น้องเผ็ด เผ็ดแห้ง พอเผ็ดก็บ่แซ่บนะพี่น้อง
หืมเมื่อกัดพริกเผ็ดอยู่
อืมเผ็ดเผ็ดลาบพี่น้อง
เบียดลูกโดดพี่น้องต้นผ้าเผ็ด เอาวะจุดสาดไง ฮะ
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืมผักที่บ่กินเนี่ย
กินอยู่
ผักก็หลายพี่น้องเลย
อืมขมปีพี่น้อง
ใบบักตูมเลยบักกอกยัง บักตูมมั้งฮะ พี่น้อง
เคยผักอหย่างบ่ลืมแล้ว
มันใบบักตูมกับบักกอกเนาะสองอย่างพี่น้อง
มันตุ่ม
ฮะ สุซ่าบ้าง อืมหอมใบเนาะ
อืมเอามาจุ่มพี่น้อง
อืมหอมดีครับวะ อืม มันไม่นาแดงบนเพชรบาง โอ้ หน้าแดงพี่น้อง
บัดแต่สาวอีสานเผ็ดผู้เดียวพี่น้อง
อ๋อ
เวลาเพิ่นบ่เผ็ดสุดท้ายเพิ่นก็ให้พี่น้อง
ด่วนเนาะ
ค่ะ เนี่ยงามๆพี่น้องอืม
กินด่วนไปตรงสองสามหน่วยแล้ว
เนี่ยงามคัก
ฮะ
โอ้ยลมแรงคัก
เอาวะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย จุกแก้วอีกนะ
พริกแจ่วกับเผ็ดแจ่วพี่น้อง
เนื้อกระว่านบาดพี่น้อง
หอมเนาะ
อืม
เนี่ย อืมลงมาพี่น้องจับไว้
<laughs> กล้องยังโยนๆ
พ่อเลย เนี่ย
อืม
โอ้พี่น้องโอ้
โอ้โอ้ล้ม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  จับกล้องมันก็ไม่น้อง เออ
โอ้พี่น้องลมแห้งคัก
<laughs> นึงกินนึงจับกล้องไม่น้องเอ้ย ปานกินอยู่กลางเดินนะโลด เออ แต่จากหัวครับพี่น้องเอ้ย ถ้ากินข้าวทั้งคุ้มกล้องเนาะ
เอา
<laughs>
เนี่ยหอมหอมเนาะ
แซ่บเกินคำบรรยายเหมือนพี่น้อง
ค่ะ
เอาอีกแล้ว ไม่เงี้ยร่มกันแล้ว
เผ็ด พอเริ่มออกกับเผ็ดทั้งเผ็ด
ถึกใจคักคักอะ
<laughs> เออพี่น้องเว้นหุงกันละล้มหลายผมปกตา แซ่บพี่น้องแซ่บ
คุยเอา ดูดิอ่ะ เป็นสามลูกพี่น้อง กินแล้วหนาแดงด้วย แซ่บยังไงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลมพี่น้องขอ
ฮะ เอาเยอะไม่เยอะ อืมเอาเอา <laughs>
ลมแห้งครับ ยันจันกับเขาปิววัน ฮะ
หัวลมออกพี่น้องเนาะ ลมออกลมแห้ง มันจะเริ่มหนาวพี่น้องบ่ เริ่มหนาวเป็นทางการแล้วเนาะบ่ เตรียมเสื้อ หน้าหนาเนาะ เตรียมเสื้อหน้าหนาพี่น้องบัด ดึงออกมาไว้แต่ใส่บัดเก็บไว้ให้ตัว สีหนาวเลยพี่น้องบัด
ลมแห้งครับ เออ
กินในไรพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวในไรครับมันอาหารถึกปากเนาะ
บ่ถือปากถือใส
อิ่มก็บ่เป็นพี่น้องบ้าน
ถือปากตัว
ปานได้เป๊กเอาโลด เที่ยได้เป๊กคักกว่านี้พี่น้องเอ้ย
แซ่บตัวฝีมือสาวอีสาน
<laughs> ล้มอีกแล้ว
อื ม
เอาจำนี่กันพี่น้องล้มแห้งเนาะ
บ๊ายบายพี่น้อง
เดี๋ยวขอกินต่อกันล้มแห้งเอาไว้จำนี้ก่อนพี่น้องแล้วคลิปหน้าพบกันครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ลิ้นกับพันกัน
อย่าลืมเด้อจ้าให้กำลังใจสาวอีสานกับไอ้หนุ่มเด้อจ้าเด้อ
ครับ ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าลาบ๊ายบายลิ้นพันกันพี่น้อง
คลิปหน้าพบกันใหม่ที่กินต่อกันพี่น้องล้มแห้ง